ครับผม กับทีมงานอั๋นทางหลวงนะฮะนี่ฮะ ชมหน้ากันเต็มๆ ครับกับ ร่อง บ่อบัวบ่อผักตบธรรมชาตินะฮะ โซน สองพี่น้องนะครับ ก็เมื่อกี้ก็สับขึ้นมาหนึ่งตัวแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ กับทีมงานอั๋นทางหลวงนะครับนี่ฮะ ไซส์โลกว่าๆนะโลกว่า ก็ เนี่ยครับ สภาพโครงกบเนี่ย ฮะขาดครับ กระจุยกระจายเลยครับ ครับ กับผลงานไซส์สวยๆครับ ทีมงานอั๋นทางหลวงนะครับ ไซส์โลกว่านะครับเนี่ย นี่ครับมาชมสภาพบ่อ